ไปยังวะนะ ไปยัง
ไปชอด
มากินปลาน้ำกวางพี่น้อง โอ้
แม่ตัววางกุฏิไปน้ำหมูนะ โอเคเอาแน่
โอ้เจ้าพ่อ
แกล้งกระซิบเพิ่มคุยไปเถอะ ตั้งนะ
โอ้บ่ทันเพิ่นแหละ
อย่าอาบน้ำเลย เอ้ยหนาวดิกูดิ ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
ชนนึงหมอมา ยื้อเช็ดเพิ่นตายแท้
ได้ให้มันแล้วมันได้ปะ ห้อง ดำรถดำรถ
โอ้โหนักกว่าตัวโตอยู่ตัว
โอ้ยนั่นแหละป่าอยู่หลาย
อ๋อไอ้นี่นะ
เออเชื่อมึงอย่าเผาย่างนั้นไหมมึง มันก็นี่กับป่า
เออ เบ็ดต้องคนพูดมันฮุบเข้าเลย
เอา
สภาพอากาศรอบๆนะท่านผู้ชม
ไหลมือไป เออ
เออกันเลย ไป
ปลาบ่เว้าเลยเอา
ถ่ายคลิป
นี่นั่นเลยว่ามันยังมีมันกว้างทางทึก ไปลองขึ้นไป
นี่บะได้ปะ
บ้านที่มีข้าว
มีก็ มี คล้องหน่อย
แต่ก็มีเนาะ
ลงงมมึงดูค่ะ
คว้างหน่อย
ความมันหน่อย
เยอะคุ้มเอิกอยู่เบิด
เอ็ดลงมาก่อนนะ
ก็รอมานะ
ได้ปลาให้น่ะ
ต้องเอาให้
เดปลา
ว่ามืดมูนี่มันบ่ได้บ่แห่เดียว
เออนั่นแม่บ่ย่านเชียวหรอก
กินแห้งตก
ดึงลงแม่คอยมันดึงจมมันดึง
เออมันลงคนเดียว
อาคารนี่มันตก
แม่ก็ดูกับมายืนเบิ่ง
เรารอลุ้นได้ก็จากโตหมอมีเลย
เป็นปลาค้าแห้งพ่อ
เว้ย
เออตัวนี้คือ
พ่อยันมาละเว้ยแบบนี้ เด็กเพื่อได้ล่าให้เอาขึ้นมามั้ง
เอาขึ้นมาเลยอันนี้กูมุกหัวนั่นมันเลย
น้อยๆจิกคะแนนนั่นตีนี่ปลาซิวรอด
น่าเชียว
ฮะ
ติดแล้ว
หมูเป็นเนื้อถือ
อัพแพงเยอะตัวปลาอะไร เห็นตัวนึงเลย
นี่ปะ ล้างมันด้วยยัง
ควายเลย
อามูน
มาเอาเตอร์พูดนะบุ
แล้วบอก แค่พื้นคือเนาะปลาสลาเต็ดสลาสลานี่
มีน้ำมันคว้างมือเลยได้
ได้ตัวนึงสองตัวให้ครับ
คือยี่อ้อม เย็นสเปอร์เลย
นี่ได้เหรอ ศพหลอยานหาคู่เดียว
เราเปลี่ยนอาชีพแล้ว
เลย นั่นเลยจะพังนั่นเลย
ได้แน่ก่อนนะสมบูรณ์
<laughs> วางอัตพัง
เก็บ
เฮ้ยเบิ่งผลงานตัวนี้ก่อน
ว่าเดี๋ยวบุเป็นแห่เดียวเนาะนี่เดี๋ยวบุเก็บได้เดี๋ยว
เอาเฮ้ย
มาเลย
ไม่ใช่ตัวเนื้อเชื่อหา
ก็เลยบุ
ไทยใช่ไหมไทยตอนเก็บ
ได้นะ
ตอนเก็บยืน เก็บบ่
เอ๊ะแล้วมันยังออกหมดป่า
เดียวเนี่ย
มันนะมันออกตัวเลือกเอาเท่านั้นเอานะ
กูเล่
โอ้จี้ห้อยเฮ้ย
มักแต่ห้อยอะไรเดียว
เป็นบ้านสมัย
มักกินใน บ้านนี้คว้างยังได้หลายก็มันก็แบบ
เยอะเท่
เอาพี่ได้
อายนะเดี๋ยว
ไอ้นั่นนี่นะ
มือสังหารไหมเนี่ยโอ้มานก็บ่ห้านี่
เยอะว่าละอย่างมันสิ
เก็บปลา
ได้เสียเหล้ามึงเย็นไปเลยดิ
ลืมมันยังลงน้ำได้ด้วยอ๋อมันตกอยู่นี่ก็มี
เดี๋ยวกะทัดสะพอนเอาแล้วนะ
ไม่ได้เอาติดเรา
เอามาแล้วเบิ้ลเอา
อยู่บนรถทันเด้
เออได้มัน ไว้กินข้าวจังกิน ไม่หลายหรอก
หลายด้วยเราด้วย
ยื้อเฮ้ยซ้ำสิกินดิ
ลาละคว้างมันปลาอยู่
อันนี้ละควงด้นยูฟ้าอันนี้
ป่าผู้ทีมสกติทีมตุก
จับใช้ถู
เก็บนะแม่โตกันเลย
<laughs>
มาไอเตอร์นะมู
อ้าวมูชวนมากินปลาชิ ถือกล้องนะไม่เฮ้ย
คือเฮานี่มาถ่ายคลิปโดยเฉพาะเลยนี่
จับเพื่อนนะ
โอ้ได้ปลาเยอะไอ้
อยากจะเชื่อเลย
เปียกมันแห้ง
ปลาปุ๊ก
ปลาตัวนั้น
ปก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 
ปอกปอก
แล้วหมูที่ว่ามีปลาทั้งเชียนเชียนนี่มันแต่ว่าแล้วพัด
รู้สึกจังไดอ้ายมื้อนี้
อ๋อรู้สึกตื่นเต้นเนาะที่ได้มากินปลาครับ สาว
ครั้งที่จะได้แล้วนี่
ครั้งทำอิฐเนาะอันนี้ก็ได้
มาครับผู้สาวครั้งชีวิต
ผู้สาวกันเจ้า
สาวเจ้าเด้อ
โอ้ยนี้ควังตั้งมากเนาะ
โอ้ตั้งไปมืดมืด
โอ้ลาละควังหรือบอสปลาหลายเนาะ เพิ่นหูกว้างเนาะ กว้างตัว
กว้างรถปลาอยู่ล่ะ
อยู่เด็ดนี่ลาเว้ยเดี๋ยวอารมณ์ทำเอาบ่เอาบ่เอาบ่ หมอนี่ตั้งก็มาเอาเลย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 ว่ะ
อ้าวเนาะมาเถินหมู่เอ็ดเลยสิ เออตัวได้แก้แค้นแล้วก็จบเดียวเลยเจ้าเดียวเด้อ เอ็ดแนวไหน
มาเบิ่งหน่อย โยกลางครับเดียว โอ้เติมหลายหน่อยแต่คาบเลย
เบิ่งบนวังฮีนั่นเต้โคตรเป็ดอ๋อ จะไปเจาะเบิ่งเจ้าเฮ้ได้มานี่
แก้มนั่นได้แม่ตัวนึงบ่
กวดเทือนเหรอ
มันตื้น
น้องพองน้องพลอยเยี่ยมที่มีคอน้องเลย
แล้วนั่นน่ะ นี่เมะเจออะไรมาโกยิน
ได้คำนี่เลยเนาะ นี่เราบอกคำ
มันหนาวแล้วดิ
โดนใจอะไร นี่กำลังนะมาเยอะเลย
อ๋อ
ไปมันเลย
ได้ไหนไปมันจะ บอลตอกนะ ยังย้องให้ขึ้นอ้าว เมาก็บ่ได้ เข้าใจบอลซ้าย เออ โอเคนี่
โมสมินพาเงี้ยพ้นประมาณรุ่นนี้เนาะ เปรียบเทียบกันประมาณรุ่นนี้เนาะ นี่
เท่าแล้ว
เบิ่งค่อยเฮ็ดหยัง
สัมภาษณ์
สัตว์มันแห่งนี้เคยบอกได้แล้ว
เศร้าอีก
เอาพอละ
เชื่อได้ตกเลย
เฮ็ดมาได้ก็หัวด่วนโลดเหนี่ก็ได้
เฮ้ยมันนี่เต้นตัวตามตัวตามเอา
จักตัว
ได้ประมาณ 200
กลัวเลย
วักพริกนี่หัวทั้งสองตัว
มีจักตัวอะไร
ข้ามเทงมาดิปวด
จักโตเลย
โอ้โหมายัง
เกิน มาหยังข่อย
ลอยมัดคลิปบ่เห็นมือกล้องเลยเนี่ยเลย เจ้าของช่องบ่เห็นหน้าเลยสิ
เอ็นเลิกเสียยังได้เมีย
เพิ่มกระยะนะ
ไม่สลักแถวนั้นแถวเที่ยงเจ้า
ไปจุ๊บเอา
เอามือจุ๊บเดียว
จุ๊บไม่แดง
เอ้ย
เฮ้ย สัมภาษณ์หน่อยเนาะตัว
กับเชื้อพิวเตอร์เนี่ยดิหน้าแล่อยู่
สัมภาษณ์หน่อยนะ
มัวเลยเนาะ
ฮะ
สัมภาษณ์หน่อย
เดี๋ยวว่านั่นเริ่มวันนี้
เอาเลย
เล่นได้ได้เลย หลายเติมหรือหอยหนักแล้วอ่ะ
ฟังอย่างน้อยก็ได้ฮ้อนละ
ดินทรายไปเลย
นัว พักเท่
กินแล้วจึงเลาะคว้างยังนี่
ก้อย
มาเลือก
ก้อยกันเลย
สัมภาษณ์เลย แบบมันเล่นเลยแม่ตัวก็ได้
โอ้ยสบายแท้เลย
สบายหรือบ่ไฟยัง
ไปบ้านเมื่อนี่แม่
น้อยกินมาได้นะ
กับอัน
โอ้ยากมาได้นะกินเนี่ยจะมาไป
เฮ้ยหลังจากได้ปลามาแล้วเฮ็ดยังนี่
โอ้ยกำลังสิซ้อมเฮ็ดก่อยครับ
เอ็ดเว้าไทยอยู่
โอ้คนไทยเนาะ
ไทยกวางนี่หรือว่าไทยวะ
เลือกเอาเตปลาซิวเพื่อจะไปก้อย
โอ้
ปลาสด
ก้อยคนเดียวเสียได้ เราเรียกเอาไว้มาลงแรงตีนหน่อยเดียวนึงก็ได้
นี่ปลา ปากยาวนะ
โอ้ย
โอ้จะลวก
พอแล้วบ่อย
เป็นเย็นน้ำเนาะ
น่าพอแล้วบ่
พอแล้วตัวหันกันไล่แล้ว
อ๋อพอเลยพอเลย
เจ้าเอาปลากระแดงจริง
เพิ่งพอปลากระแดงแต่ปลากระแดงตัว
พอเว้ย กานี่
ยานะ
ตัวนี้เลยเว้ย
มันเลยเอาแล้วนะปลากระแดงบ่อยู่ลุงนี่มึงแดง
นี่มาแล้ว
มันเขินนะจุดนี้นะ
เฮ้ย
เอาเขาเว้าอยู่ว่าเขาบ่ฮู้ปลาซิว
เดี๋ยวพอเตะปลากระเด้งกูเลยเว้ย
ยกหน่อยไหม
เบื้องเขาเก็บเอาหนึ่งตัวโมโหละ
แต่ซัพพอร์ต
อ๋อเตะพรเชิญอยู่ให้พรคำไล่ตัวเรา
เราหมดปลากระแดงเลย
เจ๊บุญก็บอกหูมาเตอแต่เบา
แม่เดี๋ยว
เก็บเก็บเยอะปลานี่ก็ได้
พอได้ พอได้หายเนาะ
เปิดไหม
แต่มันมาซื้อมันนี้
โทรศัพท์เฮาอยู่นำ โทรศัพท์มันบ่มีเพลง
เฮ้ย
นี่แบบกลางอันนี้เนี่ยมันตกลงได้
ซับเดียวว่ามีเพลง
ลูก
ถ้าเบิ่งตอนเขากินก็เนาะ ท่านผู้ชม
รู้สึกว่ายะเข้าแล้ว
ท้องมันไม่รู้สึกอะไรเลย
โอ้
ตัวนี้แซ่บ
โอ้โหตี ฟาดตัว
ฟาดตัวนี้
มาตุ้ยกันนะ
จริงบ่
ก้อยหอย
เพื่อเจ้าเพชรพองเออพร
ก้อยหอยดิบๆเลย
หมอนี่นักเลย
เอาคำใหญ่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งดูอัน
อ๋อก็เริ่มพักกันเลย
อ๋อฮะ คนแถวนี้ละ ไปยังกินได้ก่อน
ไปต้องเอาอันนั้นมาดู
ก้อยหอยดิบเนาะคำน้อยๆเอา
ตั้งกล้องสเต็กเบ้ย
ตีงไปตีงมามันก็ได้ป่ะ
เต็ม ตีงมาก็ได้ป่ะ กินได้ไหมจมอนให้ลูกกินเลย
น้ำมันหน่อย
กินเด้อ
ค่อยปลา
คือทางเข้าจังหวะแล้วก็ตัว กินอยู่นะ
แม่เราอายไปหาเป็นเคย
อ๋ออย่างว่าอายอยู่อ๋อ รุ่นนี้ได้สิมันโคตรเลย
มื้อแรกเขาซื้อให้กินบ่
เยอะ
ท่านเขาบ่ซื้อซื้อกินเอง
มาได้มาได้
มื้อแรกเขาซื้อให้กินเอาลิ
บ่เฮาซอยเฮาซอยเฮียบุญแบบเครียดเฮียบุญมองข้ามนะไม่ได้บ่ป้าแล้วก็แต่ว่า ใกล้พอบ่ยื้อเอาซอยอีพรบ่เอาซอยซอย
เฮ้ยแนมกล้องมันเจ้า
บ่ป้าเลยเหรอ
ไอ้บุญ
เดี๋ยวยากทุเรียนเก่าเลย
มื้อแรกเขาซื้อให้กิน
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอา
มองข้าม
ช่วยแม่
ดีแต่ที่แรกเขาก็ยานเราเมา
มิดอยู่ตั้งตัวเฮาอ่ะบ่ป้าเงียบ
เขายานเราเมาเขายานเขาตกรถ เขาเป็นห่วงเราอะ
ที่เถอะย่ำเนี่ย
บุญตกเนี่ยบุญ
แต่ล้ม
ไอ้บุญตกเขาเนี่ยตก
พาวแล้วตายได้เพื่อแล้ว
เดี๋ยวเมาให้
เล่ง70 80โค้งเบื้องเดียว
น้อยเดียว
ยากกันเนี่ย
กินด้วยกันไหม
น้อยเดียว
กินด้วยกันอีก
แห้ง
เงี้ยเติ้นกินกันอีก
กันแล้วคนไปแล้วคนไว้ก็อุ๊กเจอกัน
นั่งอยู่นี่นะมี่อย่าไปนะ
แบบเราเลี้ยงอิดได้ตัวบ่ค่อยไปนะ
ไปบ้านนี่ได้นบเนี่ย
แจกเข้า
ป้าไปเลย
บ่ได้หาเจอแล้ว
ไป
ป้าผมไป
นบไม่ได้เลย
ไปนะพู บ้านเคยไปนำ
วัดอ่างซื้อรักสาวพันแล้วตัวบ่าวห้ามห้ามห้ามค่อยไม่ตักขุนแซ่
กันยังหมดเลยโค้งแล้วกันนี่หมดเลยโค้งนี่ทางชื่อ
บุก แก้เขา
นะทาง
อยู่หมวกกันน็อกปึ๊บเลยคว้านี่
เด็กนะ
เฮ้ย ช่วงบ่ไหวเอาไปคั่วอีกก็ได้นะนี่
คั่วคั่วป่ะ
คั่ว
ได้คนนึงมาคั่ว
มี
คนนึงมาคั่วเอา
แต่ยังคืนว่าจะกลัว
เขาอยากกินอาหารนะ
กินบ่ได้เนาะตัวนี้
มันแบบ
ยอมยอมยอมไอ้ยอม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 
เอาตัวได้
เมื่อนี้หน่อย
คั่วเลยเนี่ยเอาคั่วก็ได้นะ
บ่เอามาไหมอันนี้แบบได้เอาเพื่อไล่คน
คั่วเมื่อเนี่ยตีตายเลยสิโต
มึงคนผู้เดียวอยากตีหลายคน
นับประมาณนั้นแหละ
บอกอย่างยาวฮะ
ยอมละเดี๋ยว
รอตอนเมา รอตอนเมา
อย่าเล่ตอน
เมาที่เมาเลยฮะ
เล่ตอนเมาล่อตอนลงเพื่อนเมาแล้ว
คำน้อยทีเดียวบุกินพุ่นเดี๋ยว
เย็นเลยจับอะไรว้ายไปหมดเนี่ย
เอาที่ได้นะ
เย็นแล้วนะ
เอ้า มาเด้อ
แม่นี่
เอ้า มาได้ไหม ว่าจะกินผู้เดียว
เดียวลื่นขึ้นเลยนะ
ไม่ได้นะ
เอาที่น้อยๆเอาเฮ้ย
ว่าเราอยากตดใช่ปะเขาได้ ทั้งยอมกองแล้วนี่ค่ะอยากเตะลงห้วยขนาดเลยหัวหลี
กล้องกันเลย
เดี๋ยวสัตว์ ออก
อ๋อ
จากใจเลยนะ
กล้องลงกล้องตายอยากเตะลงมาได้เลย
ไอ้มุมนั้นเนาะมึง ถ่ายมาทางนี้
เห็นว่าเนาะ
เห็นเดียวเลย
เราทางหน้านะ
ทางคนไม่เห็นแต่เฮาเชียว
เดี๋ยวอ้วยไปหาที่ย่าได้
ซื้อมันกล้องเลยมันรอดไปรอดมา
เนาะ ทั้งตัวเฮเลย
เนี่ย ปลานี่เนาะ
อ๋อสมพ่อปลาเอาปีเลย
พักน้อยมา
กินทานข้าวปุ้นหรือกินมาได้
เออเหรอ
มันเยอะ
จนมาน้อง แนวที่แนวร้าน เบื่อมันไล่ ไล่แนวแล้วมันโพดแล้วนี่นะ
มึงเขาดาวกินพันข้าวปุ้น
นั่นแหละตบก้นเฉลยนะ
ก็กินเนาะ
เอากิน
เฮากินบ่ทันเนาะค่ะขายเลข อ้วยไปละมื้อละ แล้ววับ
คือว่าเต็มตู้พักครับกินมื้อที่ห้าคำมือยาก
มาดึงมาไกลนะ
เอาเนาะ
มันเรากินเก่งอย่างนี้ก็ยอม เรากินนี่ยกให้เราเลยเรากินเก่ง ยังยอมแล้วกินแล้ว
เก่งอยู่ห้างบ่ยากเลยเนี่ย
กินกล้วยหน่อย
มากล้วยเด็ก
แล้วไปซื้อน่ะมือ
ไปเลยไปเลย
เห็นช่วงมีใช่ไหมครับ
เอออีมี่นะ
มากล้วยละ
ทันใจ
หมดแล้ว
เฮือนอันนี้เลยแม่นอันดับหนึง
หมดแล้ว
อันดับหนึงอันนี้ไงอันเฮือนจุ้ยดาวฮะยังแบบ
รับทราบ
ยังหมดติดตามนั่นคือ
หมดติดท็อป
แบบทอดแต่เราขายนั่นคือแบบ
รับชาลี
เพื่อนอีมี่นี่
เฮือนอีมีเฮือนนั้นเฮือนอีแมวกับเฮือนจุดฮิตเนาะเอตสามมันนับเลย มากล้วยอันดับหนึงมันยกเฮือนอีมีนี้
แรงไปเอาหน่อย
ไปซื้อแรงแล้ว
มันเหลือมีแล้ว
ส่วนมันอยู่ใต้โพมันเป็น
อันดับหนึ่ง
อันดับ
อ่ะนี่พอได้พอนะเข้าไปกินเช้าเลย
ตูไปตูบุซื้อได้ตูเลย
ยังบ่หน่อยนึงมันก็ได้กินน้ำมีแล้ว
เหลือมึงกินกันบ่
เออเหลือเขากินนะบ่
อันดับหนึงเลยเว้าเลยยกอันดับเลยอันดับมันอยู่ใต้ภูบังความมันกว้างส่วนมัน
ลายที่เฮือนอีมี่แล้ว
เออ
กินลายที่เฮาแล้ว
ยะแล้วก็ไอ้ถือกล้องอยู่นั่นนะ
มานะเฮ้ยมาอีกทีนี้นะเฮ้ยมันโยบหน่อยนึงแล้วนะ
เศร้ามันเยอะ
แม่
เขายังเงืดบ้านนี่กินข้าวมันน้อยป่ะแต่เถอะน้อยอยู่
คิดว่า
สองคำมันยากเลย
คิดว่ากระน้อยสากระน้อยเทื่อนี้สิอายเฮา
มากินแต่มื้อจ้ะ
ยาหลัง
โอ้ยมันยาห้าเทื่อแล้ว สามคำ
มันกินอีกแล้วเฮ้ยมันเข้ามากินอีกแล้วบุขึ้นบ้านมันบุเข้าเนื้อ
มาให้เราไม่เอาได้กิน
มันอ๋อมันเข้าได้บ้าง
แล้วบอกเรากินนะ
เว้าลันมีสิเพิ่มกาเขากิน
มันได้อ้ออะไร
หมด
แน่แท้
ถุงนึงแล้วกัน
แล้วเอาอะไร
ต้องยิงใจได้เอารถ
กินก็เลยหมดถุงยาง
เอารถได้
ต้องมาต้องน้อยนะเหรอ
เลิกเอาได้เอาเลยที
สอนกันกินดีอ่ะ
เอาเพื่อเขายิงตัวเอา
เอาไว้ถุงน้อย
อ้าวได้ไม่เชื่อเลย
มัน
แท้ว่าต้องน้อยไม่หาวเลย
กันยิบก็ได้แน่
คือมันน้ำกระเป๋าอีมี่ค่ะ
ข้านจะเพิ่งเอาน้ำมากินเลย
อย่านะมือกล้องงานจะไปรบกวนแม่โว้เสียมันเลยนะ
เอาเด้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 เห็นน้ำมันมาตอน
ลงมานะนั่งมากินนี่นะ
ยืนมา
ยากอีกนะ
กินโน่นนะโอ้นี่อย่าย่า
ย่าสิบุคือก้อย
เออเจ้าย่านั่นแหละแล้ว
เบ้อัดคลิปมาให้ผมเปิดตู้เหรอวะ
เจ้า
เปิดนะครับวันยิน
เออยบยบเลยได้มั้ย
แล้วเปิดตู้มันมีบรรยากาศแน่สุดว่า
ติดลิขสิทธิ์นะปิดได้คลิปเปิดตู้
อ๋อ
อ๋อ